เอาละ เอา
ได้ไปอีกหนึ่งตัว
เฮ้ย ไม่
เฮ้ยแก
แกตายแน่ๆ ทุกคนพร้อม เตรียม
ฮ่าฮ่าฮ่าเข้ามาเลยยิงมัน
เฮ้ยไม่นะ
โอ้ยังไม่ใกล้ไม่ไกลเลย ส่วนฝั่งนี้ก็ โอ้ มาแล้ว โอ้ โอ้ มากันครบหรือยังเนี่ย ทุกคน โอ้ เฮ้ย engineer โอเค เอาล่ะเป็นไงบ้างเพื่อน
บอกว่าตรงนี้จะเป็นทางลงนะ
งั้นเหรอ โอเค เฮ้ย อะไรนะ เฮ้ยเพื่อนขึ้นมาก่อน โอ้นี่มันอะไรเนี่ย โอ้ทุกคนตั้งรับไปพร้อม เฮ้ยยิงมัน โอ้ มีใครรู้ไหมว่าเอ้ย ตะกี้อะไร เฮ้ย คน โอ้ยจีแมน เนี่ยทุกคน ว้า เออเออเออ ไปนะ ไป ไปนะ แก ไป ไปนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะบ้า อ้า เออ